เราจะมาดูดวงการงานการเงินการเรียนแล้วก็ความรักนะคะ ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ได้ไพ่เดอะซันนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้นะคะ พูดถึงการงานโชคลาภก่อนแล้วกันนะคะสำหรับโชคลาภการงานก็ถือว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีโชคจากการเสี่ยงเสี่ยงโชคนะคะ อาจจะได้เงินจากการเป็นนายหน้าหรือได้เงินจากการทำมาค้าขายที่ได้กำไรมากกว่าปกตินะคะ ได้เงินฟุกๆนะคะ เหมือนหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ เอ่อ ได้เงินจากการเสี่ยงโชค ได้เงินจากการเป็นนายหน้าอะไรอย่างเงี้ยที่แม่ขุนทองบอกนะคะ ได้เงินฟุกๆมาหลายๆก้อนก็ได้นะคะเดอะซันขึ้นมาก็ถือว่าการเงินการทองดีนะคะ อาจจะสายตาผ้ามัวนิดนึงช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็นช่วงระยะสั้นที่เงินกำลังจะเข้ามานะคะ ก็ถือว่าเป็นไปในทางที่ดีนะคะ ทำธุรกิจการค้าไม่ว่าหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ รวมถึงคนที่ทำงานประจำหรืออ่าทำงานเอกชนหรือราชการนะคะ ก็ถือว่าการงานมีความก้าวหน้านะคะ ต่อยอดไปได้เรื่อยๆ หรือบางคนอาจจะเพิ่มธุรกิจเสริมเพิ่มขึ้นมานะคะ ก็ถือว่าได้เงินได้ทองนะคะ จากอาชีพเสริมของเรานะคะ คนว่างงานก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้ช่องทางทำมาหากิน หรือคนที่ทำงานอิสระนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ที่มีคนมาว่าจ้างงานเรายาวๆอย่างเงี้ยนะคะ ได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะคะสำหรับการเรียนนะคะ ก็ถือว่าน้องๆใส่ใจเรื่องการเรียนนะคะ ผลการเรียนผลการสอบก็เป็นไปในทางที่ดีนะคะสำหรับเรื่องความรักนะคะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรสำหรับคนที่มีคนรักนะคะ ก็ถือว่าพูดคุยกันเข้าอกเข้าใจนะคะ มีอะไรที่จะต้องทำกิจกรรมร่วมกัน เช่นว่าทำธุรกิจร่วมกัน หรือช่วยกันทำมาหากินอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีได้เงินได้ทอง ร่วมกันนะคะ ถือว่าเก็บหยิบจับเป็นเงินเป็นทองนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาคาราคาซังกันอยู่นะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ดีนะคะ ที่จะง้องอนกัน แล้วก็กลับมาคืนดีกันในเร็ววันนะคะสำหรับคนโสดคาดหวังที่จะเจอคู่แท้นะคะ ก็จะมีคนเข้ามาในแบบที่คุณอาจจะ ถูกใจนะคะ จากที่เรารอคอยมานานนะคะ ก็จะมีคนที่ถูกใจเข้ามาบ้างแล้วนะคะ ก็ให้คบหาเป็นเพื่อนฝูงแล้วค่อยๆพัฒนาเอานะคะ อย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ ได้ไพ่เลเวอร์นะคะ ช่วงนี้นะคะ เรื่องทำธุรกิจค้าขายอาจจะ ทำธุรกิจร่วมกับคู่รักของเรามีโปรเจกต์มีแผน ร่วมกับคู่รักอย่างนี้นะคะ หรือคนในครอบครัวนะคะ มาช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ให้เงินทุนหมุนเวียน ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือลงทุนให้เรานะคะ หรือบุตรบริวารนะคะ มาช่วยในเรื่องของการตลาดนะคะ ก็ถือว่า คนใกล้ตัวเรานะคะ มาสนับสนุนในเรื่องของธุรกิจการค้ารวมทั้งได้ ลูกจ้างนะคะ หรือคนใกล้ตัวนะคะ ช่วยเหลืองานของเรานะคะ ลูกจ้างที่เราถูกใจมือขวาของเราเลยนะคะ ไว้วางใจได้อย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งว่าอาอาจจะออกจากงานมาแล้วนะคะ ออกจากงานไปแล้ว เดี๋ยวกลับมาช่วยเหลือเราอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นไปในทางที่ดีนะคะ คนทำธุรกิจค้าขายก็ได้คู่ค้าคู่สัญญาที่ดี ได้ลูกค้าเก่าๆกลับมานะคะ จากการที่เงียบไปนานอย่างนี้นะคะ จากนี้ไปนะคะ ธุรกิจก็จะถือว่าไปได้เรื่อยๆนะคะ การเงินการทองก็ดีขึ้นจากธุรกิจการค้านะคะสำหรับการงานนะคะ ก็คนที่ทำงานประจำงานอิสระว่างงานหรือรับราชการนะคะ ช่วงนี้ก็จะมี ลู่ทางอะไรใหม่ๆนะคะสำหรับคนว่างงานก็อาจจะมีคนมาแนะนำงานให้เราใหม่นะคะ หรือ มีช่องทางทำมาหากินเล็กๆน้อยๆที่สามารถจะต่อยอดไปได้นะคะ มีคนสนับสนุนในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ คนทำงานประจำหรือรับราชการนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือส่งเสริมในเรื่องของหน้าที่การงานให้เจริญก้าวหน้าเป็นลำดับนะคะ หรือบางคนทำงานอิสระก็มี เพื่อนๆนะคะ หรือรุ่นพี่นะคะ มอบงานให้เรานะคะ โยนงานมาให้เราได้ทำนะคะ เงินทองก็ถือว่าไหลเวียนดีนะคะ ถามเรื่องโชคลาภนะคะ โชคลาภก็ได้จากการทำงานของเรานะคะ โชคลาภได้จากเพื่อนฝูงแนะนำช่องทางหรือคนในครอบครัวนะคะ มาช่วยเหลืออุปถัมภ์นะคะสำหรับการเรียนนะคะ น้องๆก็ต้องอิงกับเพื่อนๆ หรือมิเช่นนั้นก็ต้องกับอาจารย์นะคะ เข้าหาอาจารย์หรือเพื่อนฝูงแนะนำกันนะคะ ติวให้กันนะคะช่วยติวกันอย่างนี้นะคะ ผลการเรียนผลการสอบก็ถือว่าไปได้นะคะ สำหรับคนที่จะจบการศึกษานะคะ เข้าหาอาจารย์แล้วจบการศึกษาได้ไวกว่าเดิมนะคะ สำหรับในเรื่องของความรักนะคะ ถือว่าช่วงนี้นะคะ อาจเป็นช่วงที่อาจจะมีบุคคลที่สามเข้ามาในชีวิตนะคะทำให้เราความรักของเราสั่นคลอนนะคะ ถึงขั้นที่จะต้องห่างกันอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือเราคิดไว้นะคะ มีเรื่องมีราวกัน มีทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ก็อาจจะทำความเข้าอกเข้าใจกันได้นะคะ ใช้เวลานิดนึงนะคะ อย่าเพิ่งไปทะเลาะเบาะแว้งกัน ถอยห่างไปก่อน ถอยคนละก้าวก่อนนะคะ ที่มีปัญหาคลาคาซังกันอยู่ก็จะสามารถที่จะตกลงกันได้นะคะ ให้เขาได้ไปใช้ชีวิตของเขานะคะ เราเองก็ใช้ชีวิตของเรานะคะ ถามใจตัวเองอย่างนี้นะคะ ถ้าเผื่อเอ่อ เขารักเราจริงนะคะ เขาก็ต้องกลับมาแก้ไขให้มันถูกต้องนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะต้อง เจอคนที่เข้ามาคบหาเราในแบบที่น่ารักนะคะ ในระยะแรกนะคะ แต่เขาอาจจะมีใครพ่วงเข้ามาด้วยนะคะ เขาอาจจะมีเจ้าของแล้วอย่างนี้นะคะ เราก็ให้คบเป็นคนรู้จักเป็นเพื่อนไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปแน่ใจนะคะ ช่วงนี้ยังไม่เหมาะที่จะรับใครเข้ามาใหม่นะคะ เพราะยังไงเขาก็จะมีพันธะอยู่แล้วนะคะ คนเกิดวันพุธค่ะ ได้ไพ่ชาลอตนะคะ ก็ถือว่าพูดเรื่องความรักก่อนนะคะ คนรักของเราก็อาจจะอยู่ไกลนะคะ เช่นว่าเป็นคนต่างชาตินะคะ หรือเป็นคนที่ทำธุรกิจ อยู่ต่างจังหวัดไกลๆนะคะ หรือรับราชการไกลๆ ทหารตำรวจนะคะ ไปรับราชการไกลๆอย่างเงี้ย อาจจะห่างกันนิดนึงนะคะ อาจจะคิดถึงกันแต่ไม่เป็นไรนะคะ ตอนนี้โซเชียลมันแรงนะคะ สามารถที่จะพูดคุยแล้วเห็นหน้าเห็นตากันนะคะ รอคอยการกลับมาของเขาอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็ถือว่าเดี๋ยวก็ได้เจอกันแล้วนะคะใจเย็นๆนะคะ สำหรับคนที่มีปัญหาคาราคาซังกันอยู่นะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ห่างกันก็อาจจะดีกว่านะคะ ก็ถามใจตัวเองนะคะ บางทีว่าเรารักเขาจริงไหม เขารักเราจริงไหมนะคะ ถ้าต่างคนต่างรักกันเดี๋ยวมันจะมีการที่ต่างคนต่างปรับตัวนะคะ แล้วก็ กลับมาคบหากันในแบบที่มีการพัฒนาที่ดีขึ้นนะคะ สำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ ช่วงนี้ใครเข้ามาก็ยังไม่เหมาะนะคะ ที่จะคบหานะคะ คบหาเป็นเพื่อนฝูงก่อนนะคะ เพราะตอนนี้คุณอาจจะยุ่งกับงานนะคะ มีเรื่องที่อาจจะคนเข้ามาก็ยังไม่ถูกใจคุณนะคะ หรือบางคนเข้ามาคบหาคุณก็อาจจะอยู่ไกลๆนะคะ เรายังไม่ได้พบปะหน้าตากันหรือ ไม่ได้ใช้ชีวิต ที่ไปไหนมาไหนกันนะคะ ยังไม่ได้เรียนรู้กันมากพออย่างนี้นะคะ อาจจะเจอกันในโลกออนไลน์อย่างนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นต่างชาติหรือคนรับราชการไกลๆต่างจังหวัดหรือทำงานไกลๆนะคะ ทำธุรกิจต่างจังหวัดอย่างนี้นะคะ ก็คือได้แต่พูดคุยนะคะ ยังไว้วางใจกันไม่ได้ ต้องคบหาไปไหนมาไหนกันก่อนนะคะ ให้ รู้เขารู้เราก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไว้วางใจกันนะคะ สำหรับคนที่ ทำในเรื่องของธุรกิจการค้านะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้อาจจะต้องมีการเดินทางบ่อยนะคะ ในเรื่องการที่ไปหาลูกค้าหรือจะต้องเอ่อ โฆษณาในโลกออนไลน์อย่างนี้นะคะ เพื่อให้ธุรกิจการค้าของเราเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปนะคะ อาจจะมีคู่ค้าคู่สัญญาเป็นคนต่างชาตินะคะ ต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างจังหวัดไกลๆนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เรากำลังหาลูกค้าใหม่ๆเข้ามานะคะ ก็ถือว่าธุรกิจการค้าก็ดำเนินไปอยู่ในจุดที่เริ่มต้นในทางที่ดีขึ้นนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำหรือรับราชการนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่อาจจะเหน็ดเหนื่อยกับการงานนะคะ บางคนอาจจะต้องเดินทางในเรื่องของหน้าที่การงาน หรือบางทีก็อาจจะมีเกณฑ์โยกย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยนะคะ โยกย้ายไปรับตำแหน่งนะคะ ที่ที่เราลักษณะว่าเรายังไม่ happy เท่าไหร่นะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ การโยกย้ายครั้งนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะคะ เปลี่ยน location ใหม่ เปลี่ยน condition ใหม่ๆนะคะ เปลี่ยนเพื่อนร่วมงานใหม่อาจจะดีขึ้นก็ได้นะคะ อย่าไปคิดมากนะคะ สำหรับคนที่ ทำอาชีพอิสระหรือว่างงานนะคะ ก็อาจจะมี คนมาว่าจ้างให้เราทำงานเป็น job ๆอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเป็นคนต่างชาตินะคะ เหมือนมาให้รีวิวสินค้าหรือโฆษณาสินค้าในออนไลน์ให้ละให้เราโฆษณาให้อย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือบางคนว่างงานนะคะ ก็อาจจะได้งานในที่ไกลๆหรือรับสอบเข้ารับราชการ จะต้องโยกย้ายไปต่างจังหวัดหรือที่ไกลหน่อยนะคะ แต่เราก็เพื่อความมั่นคงในอนาคตนะคะ ก็ต้องปรับตัวนิดนึงนะคะสำหรับ โชคลาภนะคะโชคลาภก็ได้จากการงานมากกว่านะคะการเสี่ยงยังไม่มีนะคะการเงินโชคลาภก็ได้จากความสามารถหรือความขยันขันแข็งของเรานะคะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะช่วงนี้ก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการเรียนนิดนึงเพราะได้วิชาที่ยากนะคะก็ถือว่าเกาะกลุ่มกับเพื่อนๆนะคะที่เป็นเด็กเรียนนะคะช่วยเหลือกันในเรื่องของการเรียนก็ถือว่าจะผ่านพ้นไปด้วยดีรวมทั้งเข้าหาอาจารย์นะคะผลการเรียนผลการสอบนะคะรวมทั้งการจะจบการศึกษามันก็ง่ายขึ้นนะคะ ให้อาจารย์แนะนำคอมเมนต์อะไรต่างๆนะคะทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะได้ไพ่ The World นะคะไพ่ The World สำหรับแม่ขุนทองก็ถือว่าไพ่ดีที่สุดในสำรับนะคะไม่ว่าคุณจะหยิบจับอะไรนะคะทำธุรกิจอะไรก็ถือว่าเป็นเงินเป็นทองนะคะคุณเป็นคนที่โชคดีมีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์รวมทั้งมีลูกคงลูกค้านะคะก็จงรักภักดีต่อคุณนะคะมีบริวารที่ดีนะคะมีคนใกล้ชิดคุณที่ดีนะคะนำพาสิ่งดีๆมาให้คุณก็ถือว่าคุณมีโชคเข้ามานะคะไม่ได้เดียวดายหรือทำด้วยตัวเองนะคะไม่ว่าจะทำอะไรก็มีคนช่วยเหลืออาจเราอาจจะเคยช่วยเหลือคนอื่นมาไว้ก่อนนะคะคนอื่นก็มาย้อนกลับมาช่วยเหลือเรานะคะก็ถือว่าการงานธุรกิจเป็นไปด้วยดีนะคะมีคู่ค้าคู่สัญญาที่ดีอาจจะต้องคู่ค้าคู่สัญญาที่เป็นต่างชาติเช่นว่านำเข้าสินค้าจากต่างประเทศมาขายหรือเราส่งออกสินค้าของเรานะคะสำหรับ คนที่ ทำงานประจำหรือรับราชการนะคะก็ถือว่าหน้าที่การงานเป็นไปในแนวทางที่ดีนะคะมีผู้หลักผู้ใหญ่เป็นแบ็คให้นะคะดูแลอุปถัมภ์ช่วยเหลือคนว่างงานก็จะได้การช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ฝากฝังงานที่ดีให้เราหรือบางคนก็อาจจะสอบเข้ารับราชการได้นะคะคนที่มีอาชีพอิสระก็มีงานเข้ามาเรื่อยๆนะคะไม่ว่าในโลกออนไลน์หรือหน้าร้านอย่างนี้นะคะก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะสำหรับโชคลาภการเสี่ยงอะไรต่างๆนะคะก็ถือว่าการงานการเงินนะคะคนรอบข้างก็ถือว่าเป็นโชคลาภของคุณแล้วนะคะไม่ว่าติดขัดเรื่องอะไรขอความช่วยเหลือใครใครก็จะช่วยเหลือคุณอย่างนี้นะคะสำหรับในเรื่องของการเรียนนะคะถือว่าน้องเป็นคนที่เรียนดีมากเรียนเก่งอยู่แล้วนะคะผลการเรียนผลการสอบออกมาดีเยี่ยมนะคะรวมทั้งคนจะจบการศึกษาคุณจบสมหวังแน่นอนนะคะบางคนหวังเกียรตินิยมนะคะเอา ดีกรีมาให้พ่อแม่นะคะคุณก็จะได้นะคะรวมทั้งคุณอาจจะสอบชิงทุนไปเรียนต่อได้ด้วยนะคะสำหรับความรักนะคะความรักก็ถือว่าบางคนที่เป็นโสดก็ครองตัวเป็นโสดมานานนะคะก็ถือว่าไม่ได้รีบเร่งที่จะมีแฟนนะคะอยากจะเจอคนที่ใช่จริงๆนะคะค่อยคบหาหรือไม่เจอก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ถือว่าคุณก็อยู่ตัวคนเดียวไปได้นะคะสำหรับคนที่มีคู่ครองนะคะหรือมีคนรักก็ถือว่าราบรื่นดีในเรื่องของความรักบางคนอาจจะคบหากันมายาวนานนะคะคบหากันตั้งแต่สมัยวัยรุ่นนะคะตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมคบหาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะก็ถือว่ามีความรักแท้เจอคู่แท้แล้วจริงใจต่อกันนะคะ สำหรับคนที่มีปัญหาคาราคาซังอยู่นะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่คุณจะง้องอนคืนดีกันได้รวดเร็วนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะ อาจจะต้องเสียสละสักคนนึงนะคะ ไม่ต้องไปคิดว่าจะเสียฟอร์มนะคะ เดี๋ยวทุกอย่างจะดีเองนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ คุณก็จะคาดหวังเจอคู่แท้นะคะ คุณได้เจอของคุณแน่นอนนะคะ อาจจะต้องเรียนรู้กันสักพักนึงนะคะ ไม่ใช่ว่าเจอพับแล้วใช่เลยนะคะ ต้องเรียนรู้กันนิดนึงนะคะ อาจจะเรียนรู้หลายๆคนคบหาเป็นเพื่อนก่อน แล้วค่อยๆพัฒนาเป็นแฟนนะคะ ถ้าพัฒนาไม่ได้เราก็ยังคงความเป็นเพื่อนอยู่ ไม่ได้เสียเพื่อนอะไรนะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ ได้ไพ่จุดเมนนะคะ จากนี้ไปนะคะ คนวันศุกร์ก็จะมีปัญหาอุปสรรคอะไรของคุณที่ผ่านมานะคะ ก็จะมี ก็จะเป็นไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ไม่ได้มีอะไรที่ทำให้ มันแย่ลงนะคะ ปัญหาอุปสรรคทุกอย่างจะได้รับการแก้ไข หรือคุณสามารถที่จะแก้ไขมันไปเองได้นะคะ ค่อยๆแก้ปัญหาทีละเปาะนะคะ บางทีปัญหาส่วนใหญ่มันจะเข้ามาพร้อมๆกันนะคะ ก็แก้หาแก้ไขไปทีละเรื่องนะคะ ก็จะสามารถที่จะคลี่คลายไปได้นะคะ ไพ่จุดเมนก็ถือว่าเป็นไพ่พิพากษานะคะ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรมามากมาย ที่ผ่านมานะคะ แต่จากนี้ไปชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในทางที่ดีขึ้นอย่างนั้นนะคะ ไม่ว่าจะทำธุรกิจค้าขายอาจจะ มีปัญหาอุปสรรคนะคะ แต่คุณสามารถที่จะแก้ไขปัญหาอุปสรรคให้ผ่านพ้นด้วยดีด้วยตัวของคุณเองนะคะ ถามเรื่องการเงินโชคลาภนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้ก็ถือว่าการเงินในเรื่องของธุรกิจค้าขายนะคะ หรือโชคลาภก็จะมีวิ่งเข้าหาคุณบ้างแล้วนะคะ จากที่ผ่านมานานนะคะ อาจจะเงียบแล้วก็ไม่มีโชคลาภเลยนะคะ แต่จากนี้ไปจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นมากๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือรับราชการต่างๆนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตคุณนะคะ ในทางที่ดีนะคะ ไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรก็ถือว่าล้วนแต่ดีทั้งนั้นนะคะ บางคนว่างงานก็จะอาจจะได้งานทำที่มีความมั่นคงนะคะ คนทำงานอิสระธุรกิจค้าขายอะไรต่างๆ ก็ถือว่าช่วงนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะคะ สำหรับ น้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะ ที่ผ่านมาอาจจะเรียนหนักนิดนึง พอคุณมุ่งมั่นตั้งใจเรียนนะคะ ผลการเรียนผลการสอบก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ สำหรับคนที่จะจบการศึกษายังไงคุณก็จบสมหวังตามเกณฑ์แน่นอนนะคะ อาจจะพอจบการศึกษาอาจจะได้งานทำไปด้วยนะคะ เรียนต่อไปด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะ สำหรับความรักนะคะ ที่ผ่านมาความรักไม่ค่อย success เท่าไหร่ ไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะคะ แต่จากนี้ไปก็จะเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ หรือบางคนมีปัญหาคาราคาซังอยู่นะคะ อาจจะห่างกันนะคะ เลิกลากันไป แต่เดี๋ยวไม่นานก็จะหวนกลับมาคบหากันในแบบที่มีการพัฒนาที่ดีนะคะ ต่างคนต่างปรับตัวนะคะ สำหรับคนโสดที่หวังที่จะเจอคู่แท้นะคะ คุณก็จะเจอในไม่ช้านะคะ ก็ถือว่าคุณค่อยคบหากันไปนะคะ ไม่ต้องรีบเร่งนะคะ เจอใครก็ถือว่าเรียนรู้กันนิดนึงนะคะ ค่อยๆศึกษานิสัยใจคอไป เพราะคนสมัยนี้นะคะ รู้หน้าไม่รู้ใจนะคะ เดี๋ยวทุกอย่างก็จะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีเองนะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ ได้ไพ่สเตรงนะคะ ผู้หญิงเกาคางสิงโต ก็ถือว่าคุณเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาคาราคาซังยังไงนะคะ ทุกๆอย่างในชีวิตคุณ คุณสามารถที่จะจัดการกับปัญหาได้นะคะ ไม่ว่าทำธุรกิจค้าขายนะคะ มีปัญหาคุณก็ค่อยๆแก้ไข ค่อยๆปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์ของคุณนะคะ เดี๋ยวทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ถือว่าความสามารถทุกอย่างนะคะ มันเกิดที่ตัวคุณเอง ไม่ว่าคุณจะต้องการแบบไหนนะคะ คุณแก้ไขปัญหาของคุณได้ แล้วก็ทุกๆอย่างนะคะ ก็จะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะคะ ไม่ว่าธุรกิจการค้าการงานต่างๆ ทำงานอิสระนะคะ หรือทำงานประจำหรือรับราชการรวมถึงว่างงานนะคะ คุณก็จะมีแนวทางทำมาหากินของคุณเองนะคะ ด้วยตัวของคุณ เพราะว่าคุณเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจจริงอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรนะคะ คุณก็สามารถที่จะทำให้มันเป็นเงินเป็นทองได้นะคะ จากความสามารถของคุณ คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยนิดนึงนะคะ ในเรื่องของการเจรจาติดต่ออะไรต่างๆนะคะ ก็ถือว่า ทุกๆคนนะคะ ที่เจอคุณก็จะให้ความร่วมมือกับคุณด้วยดีนะคะ เนื่องจากคุณเป็นคนที่เอาจริงเอาจังจริงใจนะคะ กับคนรอบข้างนะคะ เพราะว่าก็ยังเหลือคนที่ดีนะคะ ให้คุณได้พึ่งพิงบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือเพื่อนฝูงนะคะ หรือคนใกล้ชิดอะไรต่างๆนะคะ ก็ยังที่จะพึ่งพาอาศัยได้นะคะ ก็ใช้เขาให้เป็นประโยชน์นะคะ ทุกอย่างนะคะ เขาก็พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณ คุณก็ต้องเอ่ยปากบ้างนะคะ มันจะดำเนินไปอย่างคนเดียวไม่ได้นะคะ คุณก็อย่าไปปากหนักนะคะ ก็ขอความช่วยเหลือบ้างนะคะ ทุกอย่างมันก็จะดีเองนะคะ สองหัวดีกว่าหัวเดียวแน่นอนนะคะ สำหรับการเงินโชคลาภนะคะ ก็ได้จากความสามารถของคุณเองนะคะ ไม่ได้เงินไม่ได้ตกจากสวรรค์มานะคะ คุณเป็นคนที่จะต้องเหนื่อยเหน็ดเหนื่อย มีเหงื่อแล้วถึงจะได้เงินอย่างนี้นะคะ สำหรับการเรียนนะคะ คุณก็เอาตัวรอดได้นะคะ คุณเป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจจริงนะคะ มีความรับผิดชอบในเรื่องของการเรียนนะคะ ผลการเรียนผลการสอบก็ถือว่าไปได้เรื่อยๆนะคะ จากการที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ บางคนก็อาจจะคาดหวังที่จะจบจบสามปีครึ่งนะคะ คุณก็จะจบได้ตามเกณฑ์นะคะ สำหรับความรักนะคะ คุณอาจจะมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของความรักนิดนึงนะคะ คุณเป็นคนพูดตรงนะคะ แล้วคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการงานนะคะ สำหรับคนที่มีความรักก็อาจจะไม่ได้ใส่ใจในเรื่องของความรักเท่าไหร่นะคะ พูดจาไม่ได้หวานแหววอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าปรับตัวนิดนึงในเรื่องของความรักนะคะ เพราะว่าคู่รักของคุณก็ต้องการ กำลังใจบ้างนะคะ คำพูดหวานๆดีๆบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ แม้แต่เรายังต้องการนะคะ ก็ค่อยๆปรับตัวนะคะ คุณดีทุกเรื่องนะคะ ยกเว้นเรื่องอารมณ์กับคำพูดนะคะ พูดตรงเกินไปก็ต้องปรับตัวในเรื่องของการพูดนิดนึงนะคะ สำหรับคนที่มีปัญหาคาราคาซังในเรื่องของความรักนะคะ ก็ให้ ยอมนิดนึงยอมยอมงอนะคะนิดนึงยอมที่จะง้องอนนะคะ ที่จะเสียสละนะคะอย่างนี้นะคะแล้วก็จะได้คนรักเก่ากลับมาแน่นอนนะคะใจเย็นๆสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะช่วงนี้ก็ยัง ยังไม่เจอคนที่ใช่นะคะในชีวิตคุณก็คือถือว่าคุณไม่ว่าคุณคบใครคุณก็ต้องเป็นผู้นำตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะไม่ต้องไปนอยไปเครียดนะคะเพราะว่าสมัยนี้ไม่ได้ถือว่าเป็นหญิงหรือชายหรือชายหรือหญิงอะไรทั้งนั้นนะคะเพราะว่าใครนำใครก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีเดินก้าวไปพร้อมกันได้นะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะคุณก็ยังไม่เจอคนที่ใช่สักทีนะคะณณปัจจุบันนี้นะคะยังไม่ ลักษณะสเปคของคุณสูงนิดนึงนะคะคุณก็ต้องรอคอยคนนั้น นานนิดนึงนะคะเดี๋ยวก็จะเจอคนที่ใช่เองนะคะรอนิดนึงนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะได้ไพ่กงล้อแห่งโชคนะคะก็ถือว่าช่วงนี้นะคะคุณจะมีโชคลาภในเรื่องของการเสี่ยงการลงทุนนะคะ การเงินการทองเข้ามาหลายๆทางเช่นว่าบางคนขายทรัพย์สินมรดกขายของของเรามาเคลียร์หนี้เคลียร์สินนะคะหรือเป็นนายหน้าค้าอสังหาริมทรัพย์ก็ได้เงินได้ทองมานะคะหรือบางคนทำธุรกิจการค้าเปิดโรงงานเปิดร้านเปิดรวงช่วงนี้ก็จะได้กำไรมากกว่าปกตินะคะเงินทองไหลมาเทมาจากหลายๆทางนะคะทำให้คุณได้เคลียร์อะไรบางตัวได้นะคะเงินทองก็ถือว่าไม่ได้ขาดมือนะคะค้าขายอะไรหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองในช่วงนี้นะคะไม่ว่าจะทำอาชีพใดนะคะช่วงนี้ล้วนแต่เป็นไปในทางที่ดีไม่ว่า โยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานหรือเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ การงานนะคะหรือธุรกิจไม่ว่างานประจำงานรับรับราชการนะคะงานอิสระต่างๆก็ถือว่าทุกๆอย่างนะคะดำเนินไปด้วยดีมีโชคลาภเข้ามาในเรื่องของหน้าที่การงานบางคนก็ทำงานประจำอยู่รับราชการอยู่ทำอาชีพเสริมเพิ่มขึ้นมาอย่างนี้นะคะก็ถือว่าจะมีอะไรที่ดีเข้ามานะคะเงินทองได้เป็นกอบเป็นกำจากหลายๆทางงานประจำด้วยธุรกิจเสริมด้วยอย่างนี้นะคะสำหรับในเรื่องของ การเรียนนะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่ การเรียนก็ถือว่าดีนะคะไปได้เรื่อยๆนะคะผลการเรียนผลการสอบออกมายอดเยี่ยมอยู่แล้วนะคะ จากการที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจเรียนนะคะแล้วก็คุณหวังที่จะได้เกียรตินิยมจากการที่จบสามปีครึ่งอย่างเงี้ยนะคะคุณก็จะได้นะคะก็ถือว่า คุณมุ่งมั่นตั้งใจจริงๆมีเป้าหมายชัดเจนนะคะจบการศึกษาแล้วคุณก็จะสอบเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นหรือได้ทุนการศึกษาไปเรียนต่ออย่างเงี้ยนะคะสำหรับในเรื่องของความรักนะคะก็ถือว่าเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะคะความรักการเงินมาคู่กันเลยนะคะการเงินดีความรักดีอย่างเงี้ยนะคะความรักจากที่คาราคาซังบางคนนะคะคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ถือว่าราบรื่นดีนะคะคนที่มีปัญหาคาราคาซังกันนะคะก็ถือว่าก็จะกลับมาคบหากันในแบบที่ราบรื่นขึ้นนะคะในแบบที่แฮปปี้ขึ้นนะคะมีความสุขสดชื่นขึ้นถึงขั้นบางคนก็อาจจะลงเอยแต่งงานแต่งการกันได้เลยนะคะหรือใช้ชีวิตร่วมกันอย่างนี้นะคะสำหรับคนโสดก็จะเจอคู่แท้ในไม่ช้านะคะเจอคนที่อยู่ในสเปคเจอคนที่คุณยอมรับได้แล้วก็จริงใจ มีความสุขกับการคบหานะคะ มีความชัดเจนในการคบหากันนะคะคำทำนายจบลงไปแล้วนะคะ แม่ขุนทองกลับขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามแม่ขุนทองตลอดมานะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีในความรัก การงาน การเงิน แล้วก็การเรียนนะคะ มีปัญหาก็ปรึกษาหารือแม่ขุนทองได้นะคะ ให้เช็คดวงให้แม่ขุนทองก็จะเช็คให้นะคะ อาจจะตอบช้านิดนึง แต่ยังไงก็ต้องตอบแน่นอนนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ